ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ผมจะมารีวิวเกียร์ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ โดยเกียร์ที่ผมจะรีวิวก็นี่เลยครับ Audio player เกียร์นี้เวลาเราใช้งานมันจะทำการเอาไอ้เครื่องนี้ทิ้งลงพื้นแล้วครับ แล้วเครื่องนี้มันจะสร้างเสียงเป็นเสียงหายใจนะครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ส่วนใหญ่แล้ว Survival มันจะมีทุกคนเลยนะครับ เวลาเราเล่นเป็นฆาตกรนะคือเราจะได้ยินเสียงผู้รอดชีวิตหายใจใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถใช้ไอ้เครื่องนี้หลอกได้เลยครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วครับ ผมจะไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์อะไรให้กับคลิปผมมากครับ เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับบรรยากาศแบบเต็มที่เลยครับ เพราะว่าเกมนี้มันออกแนวหลอนๆนะ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับประสบการณ์เต็มที่ประสบการณ์ความหลอน เฮ้ย มันมาแน่นอนเลยว่ะ ปิด ปิด เก็บ เยี่ยม ไม่มีใคร เอ้า มาตอนไหนวะ เฮ้ย กุญแจเก็บ เปิด ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี โอเค ผมล่อฆาตกรมาดูดีว่ามันจะมาไหมอะ มันต้องมาแน่นอนเลยว่ะ เสียงคำราม ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว hunter แน่นอน ถ้าเกิดเสียงคำรามแบบเนี้ย ผมจำได้ เวรละ
Are you going to cry?
ดูดิ บ้านนี้มีใครไหม ไม่มี ตีสาม นี่น่าจะเป็นจุดเกิดของฆาตกรนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไร ปิด เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 โอเค มันไม่เข้ามาใกล้ว่ะ โอเค รอก่อน ซึ่งไอ้อุปกรณ์อันเนี้ยผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่อะ
Are you gonna cry?
มันดูไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดฆาตกรที่แบบมันฉลาดฉลาดหน่อยอะ มันก็คงรู้อะครับ โอเค คลิปนี้แค่รีวิวนะครับ โอเค เสียงมันอยู่ไกลอยู่ เข้าดูบ้านนี้ดิ เวละ ปิดประตู ผมคิดว่ามันต้องมา ที่บ้านนี้แน่นอนเลยว่ะ โอเค มันมา ดูก่อนว่ามันมาตรงไหนอะ มันมาตรงด้านหน้าแน่นอนเลยว่ะ เห็นแล้ว ไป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 โอเค
Are you gonna cry?
โอเค มันไม่ตามผมว่ะ ดีละ เห็นแวบๆตรงนั้นอะ วาง ไม่รู้มันจะมาไหม
Are you gonna cry?
เวละ อย่ามานะ เยี่ยม6 โมงเช้าละ ชนะละ โอเค การรีวิวก็มีเท่านี้แหละครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะครับ บ๊ายบายครับ